วิพากษ์วิจารณ์กันไปนะครับผมแล้วก็ตัว
อ่า
เจนสุดาเองก็แบบทักสามีแบบเออดีจังเลยนะคุณเนี่ยตอบแบบไม่ไม่น่าจะทำให้ฉันผิดหวังนะไม่น่าจะมีเมียน้อยหรอกนะฮะส่วนตัวท็อปเองก็มาแซวกับโอ้ยไม่มีหรอกครับเมียน้อยแต่ส่งสายตาหวานใส่กันสุดฤทธิ์นะฮะผมก็เหมือนกับว่าเหมือนแบบจิกกัดกันอ่ะเออหยอกล้อกันนะฮะก็ทำให้
อ่า อ่า ถูกต้อง อ่า
บังเอิญไปเจอกับเมียน้อยเข้าแล้วก็มีปากเสียงกัน
รู้ว่าจริงๆแล้วสองคนเนี้ยท็อปกับอี ผัวของเจนสุดาเนี่ยต้อง
และอีนางนั่นเนี่ย
อ่า
มีอะไรกันแน่ๆ
ยั่วจนพี่นภาเนี่ยเป็น
ถูกซึ่งอันนี้
อืม
ลมไปเลยฉันก็ต้องเข้าไปช่วยก็ล้มกันไป
ก็ทำให้คิดได้เพราะว่าอีกหนึ่งเรื่องคือเขาชม
อืม
เขาชมบอกว่าหูพี่ชายคุณเนี่ยดูแบบว่าเหมือนมีอายุแล้วแต่ว่ายังดูไม่แก่
ทั้งคู่อะค่ะ
อ๋อแล้ว
เลยยังดูได้ไหม
แล้วนางชักสีหน้านางชักสีหน้าหึงว่ะ
เห็นใช่ไหม อ
ค่ะ
หึงต๊อป่นะฮะหึงแบบ
า ถูกต้อง
หลายครั้ง
เอ๊ะมาชมทำไม
อันนี้ก็จะเป็นอันนี้ก็จะเป็นอีก part หนึ่งที่แบบก็
นี่ไม่ดีนะครับเนี่ย
เออ
ก็จะเห็นกันว่าว่า
อย่างเงี้ย
ใช่
จริงๆแล้วคือความแตกแยกของครอบครัวพี่สาวเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของตัว
หัวใจความดัน มีสิทธิ์ไปได้ง่ายๆเลยนะครับ
ถูกเผงเลยค่ะ
เขากับ ที่มี
เออ
และยิ่งรบรากับ
เขาเรียกว่าอะไรนะมี
ความสัมพันธ์
เมียน้อยแบบนี้
น้อยมีความสัมพันธ์แล้วก็มี
เออ
ฉันเนี่ยน่าจะซื้อประกันให้พี่นภา
มุนินเนี่ยเป็นน้อยคือมีมุตาก่อนหน้านี้เป็นน้อย
ใช่ แต่นี่ก็เป็นอีกชีวิต
ส่วนครอบครัวนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งชีวิตซึ่งถ้าถ้าเอาจริงๆนะ
เออ
ทำไมคุณถึงพูดเหมือนกับ
ถ้าผู้หญิงเจอแบบเนี้ย
เจ็บว่ะ
อยากให้พี่สาวคุณเป็นอะไร
<laughs> จะรู้สึกยังไง
จริง ผัวฉันเนี่ยไปเป็นเมียคนอื่น
ไปเป็นเมียเขาอื่นเอ๊ะหรือยังไง
คือไงวะ
ฉันฉันก็ต้องรักสิ
คือแบบได้หน้าอยู่ดีแบบแม่งอยู่ดีไปเอาหลังว่ะคือแบบเฮ้ย
อ่า อะไรอย่างนี้
ที่ไหนกัน
เจ็บปวดอะ
วันๆ
ใช่
แล้วแบบแล้วเป็นผู้ชายที่แบบคิดมาตลอดว่าเป็นเพื่อน
ก็มีแต่วิ่งไล่หึงผัว วันนี้ฉันจะพาไปโรงพยาบาล
แล้วดูเห็นไหมว่าทวิตเตอร์เขาส่งมาว่าอะไร
ก็ไม่ไป
อืม
ทำกันไปกี่ประตู
โอ้ยแรงอะ
กินข้าวดีกว่าค่ะ
<laughs>
แรงอะ
ตักข้าวด้วยจ้ะ
เออ
อืม
วันนี้ทำไปกี่ประตูแล้วคะนับไม่ถ้วนครับอ๋อเป็นบทที่เขาพูดกัน
อร่อยไหมคะ
ใช
ในใน่ในนั้นนะฮะ
ถูกต้อง
ไม่ต้องเยอะหรอก
เออเข้าใจคนเขียนบทเนอะเท่ดีเนอะ
อ่าคนเขียนบทเก่งคนเขียนบทเก่งพยายามจะสื่อเก่งมาก
เออเออ ใช่ใช่ใช่ เพลียแทนอ่ะ
อืม
คงเจ็บปวดนะมารู้ที่หลังว่าสามีตัวเองเป็นเกย์เนี่ย
ใช่
นางยังยิ้มอยู่
นี่ไง
วันนี้นะคะเรา
ได้อีกนะเนี่ย
เริ่มเริ่มตาม
แค่เปิดเล่นๆนะคะยังไม่ได้เปิดจริง
จะเสียสามีให้คนอื่นอยู่แล้วอ่ะเออนะฮะ
เมื่อไหร่ที่เปิดจริงเนี่ยนะคะรับรองว่า
<laughs> นี่ไงคลิปออกมาแล้ว
ต้องเขียนแต่ว่าจะเสียสามีให้กับผู้ชายคน
แก้ข่าว
ขอเชิญนักข่าว
อื่นแล้วอ่ะ
ถูกต้อง
ทุกๆคนด้วยนะคะ
<laughs> ไม่งั้นเดี๋ยวคนจะงง
ใช่
มันอาจจะยาวไปหรือเปล่า
ทวิตไม่พอเกินหนึ่งร้อยยี่สิบตัวอักษร
ใช่ ถูกต้อง
ไม่จริงหรอกค่ะโรงเรียนเนี่ยอยู่ห่างจากตัวคอมเพล็กซ์ของเราเนี่ยห้าร้อยเมตรตามกฎหมายพอดีเป๊ะเลยค่ะ
อ่ะ คราวนี้มาดูการแก้ข่าวของทางอีกฝ่ายหนึ่งบ้าง
เอาเป็นว่าวันเปิดจริงนะคะ เดี๋ยวจะส่งการเชิญน้องๆทุกๆท่าน แล้วมาด้วยกันนะคะ รับรองว่างานอลังการจริงๆค่ะ
อ่ะ
ไปเล่นงานกันที่งานเปิดติก
งานเปิดตัวที่คือพูดถึงนี่คืองานเปิดตัวผับ
เพื่อเด็ก
ที่ก่อนหน้านี้คือนพนภาบอกแล้วว่ากำลังมีปัญหาอยู่
เยาวชน และสิ่งแวดล้อมอย่างดี
และเนี่ยแหละหลังจากนี้แหละที่ต้องพอเลิกเรียน
งานเนี้ย ฉันจัดให้เธออย่างแน่ๆ
แล้วแบบนพนภาสั่งไม่ให้ไปเรียนจะต้องไปคุมผับที่นี่
อืม
อ่า
อ่ะคนนี้ก็แบบแอบอินนะบอกว่าแรงเกย์ ปล่อยเขาไปเถอะครับ
แต่ผอน่าสงสารนะ
ทำไมอ่ะ
พอโดนทุบรถเนี่ยเห็นไหมเนี่ยรถที่เอามาใช้อ่ะไม่ได้ดูใช่ไหมเมื่อกี้ผอขับรถเก่ามาแล้วคือรถเนี่ยสตาร์ทไม่ติดนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้
ก็ก็เป็นรถ อ๋อ
นี่อยู่ที่บ้านนี่วีกิจก็กลับมาปุ๊บขนาดรถวีกิจยังใหม่กว่าคิดดูแล้วกัน
ไอ้แก่ก่อเรื่องอีกแล้วเหรอครับ
เราต้องใช้รถคันเก่าแทนหลังจากที่โดนทุบไป
ใช่ ถูกต้อง
งั้นเดี๋ยวผมช่วยเขียนแล้วกันครับ
แท็กซี่ไหมหรือยังไงเป็นระดับผอ.แล้ว
<laughs> นั่นน่ะสิ
นั่งแท็กซี่ก็ได้มะ
คือบางทีนั่งแท็กซี่ไปมันก็ยังโอเคกว่าการต้องเข็นไหม
ก็สบายกว่ามีคนขับให้ด้วย
เอออันนี้ถึงขั้นต้องยอมเข็นให้
นี่เข็นทำไมวะ
นั่นน่ะสิ
รวยขนาดนี้นั่งแท็กซี่ทุกวันยังได้
ใช่
นะฮะ YouTube ไม่ได้กด
ไม่แต่ว่า
play อ่ะเธอ
วันนี้วัน
แต่
อะ
หยุดเราไปไหนครับ
ว่าอย่าลืมว่า อ๋อเมื่อกี้ถามเมื่อกี้เฮ้ยจะบอกว่าคนดูเรื่องเนี้ย
อ๋อ โอ้ละเอียดจังเออ
เก่งนะ คือละเอียดมากดูทุกช็อตดูทุกฉากแต่อีกอีกอันนึงที่เรา
เออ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  ดูแม้กระทั่ง detail
ที่ ที่เราดูแล้วเราจำได้นะเราเราคนมันพูดถึงกระแสวิพากษ์วิจารณ์อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของตอนที่มีการตอนนั้นรัชนกเหมือนรัชนกหรือว่าอ่า ใครนะเนตรพิษอ่ะยื่น
อืม
iPad ให้แล้วตอนที่เป็นคลิปนึกออกใช่ปะแล้วมันกลับหัวแล้วคนก็บอกว่าดูได้ยังไงมันกลับหัวเฮ้ยแต่อันนี้คือความเป็นจริงคือ
อ๋อมันกลับหัว
iPad อ่ะ
iPad มัน rotate ได้เออ
มันหมุนได้ถูกต้องมัน rotate ได้ฉะนั้นมันก็ดูได้หมด
ถูก
ถ้าคนใช้ก็จะรู้ไงแต่ถ้าคนไม่รู้ก็จะบอกว่าอ้าวทำไมดูกลับหัวล่ะอะไรอย่างนี้
เออเหนื่อย
ถ้าจะจับผิดต้องบอกว่ามีความรู้นิดนึงนะเรื่องนี้ไม่ใช่ว่าแบบอยู่ดีจับผิดก็ได้หมดแต่เมื่อกี้ไม่เพนเนี่ยอันเนี้ย
เออ เออ หนักนะ
<laughs> อันเนี้ยของจริง
เออ
ไม่มันอาจจะเป็นอะไรคิดอีกอย่างหนึ่งคือ
นี่คุณนัดผมมาที่นี่ทำไมอ่ะ
ตัวของมุนินเนี่ย ดูผ่าน YouTube
ฉันอยากให้คุณได้รถใหม่นะสิคะ
ก็จริงแต่ว่ามันเป็นแบบ stream หรือเปล่า
เห็นรถบูโรทันของคุณแล้วอะ
คือถ้าแบบไป stream ดูมันอาจบางทีอาจไม่ต้องกดเพลงไง
น่าสงสารจังเลยนะคะ
อืมอืม
มันก็จะเป็นอะไรอย่างเงี้ยอันอันนี้เราก็ไม่รู้นะเออ
เออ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 
เมียหลวงของคุณน่ะ
เออมันอาจจะเป็นไปได้หรือเปล่า
อัน
มัน
อย่างงี้
นี้ก็จบเทคนิคคอมมาอีกคนนึง
ใจร้ายจังเลยอะ
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
จบสาขาเดียวกับมุนิน
ไม่ใช่ผมพูดเล่นนะ
ไม่ใช่
เออ
ที่ผมนัดนัดคุณเนี่ย
นะฮะ
งานนี้ฉันจัดให้เธอแน่ๆคุณนายโบท็อกซ์แต่คำนี้แบบ
ก็เพื่อจะมาคุยกันให้รู้เรื่อง นี่ซีเรียสนะ
พูดถึงบ่อยมากอะมุนินจะใช้แทนมากสงสาร
สงสารนะที่บอกว่าน้ำตาไหลแล้วบอกอุ๊ยอุ๊ยอย่าร้องไห้สิคะเดี๋ยวโบท็อกไหลออกมา
ก็เรื่องโฮเทลเนี่ย
<laughs> ถูก
คืออะไร
คุณใช่ไหมที่เป็นคนปล่อย
สงสารน่ะ สงสารคนฉีดโบท็อกเถอะมันช่วยได้จริง
<laughs> อาจีเหรอพูดอย่างนี้อ๋อ
ๆไม่ไม่เคย
ผมจะให้อภัยคุณได้บ้าง
ไม่เคยเข็มเดียวเคยประมาณยี่สิบสามสิบซีซีอัดเข้าไป
<laughs> ไม่ใช่
ฉันยอมรับนะคะ
นะฮะหน้าเรียวกัน
ว่าฉันเป็นคนถ่ายคลิปเอาไว้
รถ
รถผ
เอง
ผอคลาสสิก
อคลาสสิกจ้า
จ้างให้คนดูแลที่นั่นถ่ายไว้
อืม
เห็นรถผอแล้วนึกถึงเรื่องอุบัติเหตุอะ
ให้ แต่ฉันก็แค่ถ่ายเอาไว้
<laughs> ที่รถพระเอกก็เป็นแบบเนี้ย
เออ
จะตายแหล่ไม่ตายแหล่
ไม่ได้คิดจะไปเผยแพร่ที่ไหน
ก็ตายแล้วไงเมียพระเอกก็ตาย
<laughs> ตายไปแล้ว
เมียคุณนั่นแหละค่ะเป็นต้นเหตุ
ไปแล้ว อืม
เห็นว่าจ่ายค่าเสียหายไม่ตรงกับตามที่ตกลงไว้กับโรงแรม ทางโรงแรมก็เลยแฉคลิปนั่นอย่างที่เห็นนะคะ
เอาจริงๆนะเขาบอกว่านี่คนนี้เขาบอกว่าเอาจริงๆนะทุกคนในเรื่องเนี่ยเร็วหมด
ใช่
แต่เร็วคนละเรื่อง
นี่ผมจะเชื่อคุณได้ไหมเนี่ย
ส่วนดีเขาก็ดีกันคนละเรื่อง
อืมก็จริงนะ
อืม
แล้วทำไมต้องโทรเรียกนภาไปที่โฮเทลด้วย
ก็เป็นคนไงคนเรามันเป็นแบบไม่ขาวไม่ดำอ่ะคนเราเป็นสี
ถูก
เขาต้องรับรู้เรื่อง
เทาอ่ะเจนนี่เคยพูด
ใช่
หมดแล้ว
แล้วว่า
เจนนี่พูดแล้ว
ค่ะ
ว่าคนเรามันเป็นอย่างนี้จริงๆนะมันมี
ว่าความสัมพันธ์
มันไม่มีใครที่จะข่าวไปหมดเป็นไปไม่
รัก ใช
จริงจัง่แค่
ได้
มันมีรักมีโลภมี
ไหน
อืม
โกรธนะฮะมีหลงมีความหึงหวงนะ
เขาจะได้เซ็นใบหย่าสักที
ใช่
ฮะเป็นเรื่องปกติของคน
ไงคะ
อืม
อืม
เดี๋ยววันนี้เราก็ดูฉากเดี๋ยวหลังจากนี้ต่อไปเราก็จะเห็นว่าเขากำลังจะตามเวลาวีกันถึงในผับ
อืม
บอกแล้วไงคะ
เพราะว่าผับที่มีที่
ว่าฉันต้องการให้คุณเป็น
เหตุ
นมนภาเตรียมกำลังจะเปิดอืม
อิสระ ไม่ต้องการแบ่งคุณให้กับใคร
ซึ่งตัวคุณแม่เองเนี่ยของนมนภาก็พูดไปแล้วว่าไม่อยากให้เปิดเพราะว่านอกจากจะแบบมีปัญหาก่อนหน้านี้ก่อนที่จะเปิดหนึ่งวันเรื่องนู่นนี่นั่นแล้วแหล่งที่เปิด
นี่คุณรักผมจริงๆเหรอ
ก็ยังใกล้กับโรงเรียนใกล้กับสถานศึกษาใกล้กับอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันไม่เหมาะไงอะไรอย่าง
อ๋อ
ค่ะ
เงี้ย
อืม
แล้วก็แบบมีครบวงจรเลยนะมีทุกอย่างนู่น
อืม
ตารักคุณ
นี่นั่นครบหมดอาบอบนวดมีอะไรอย่างงี้ครบให้หมดเลย
รักจนโงหัวไม่ขึ้นเลยล่ะ
อืม ไม่แน่ใจว่าจะสงสารเนตรนภิษดีหรือเปล่านะฮะสามีไม่มีบ้านเล็กก็จริงแต่มีสามีน้อยนะฮะ
ถ้าอย่างนั้น เราต่อจากที่นี่กัน
<laughs> มีสามีน้อย
อืม เครียดเลย
อ่า
น้องคะ
คะ
ขอกุญแจรถคันนี้ด้วยค่ะ
ได้ค่ะ รอสักครู่นะคะ
ซื้อใหม่เหรอ
ใช่ แล้วขอกุญแจรถคันนี้ซื้อใหม่คิดว่าเงินใคร
อ๋อให้เพื่อนหลอกนี่ไงให้เพื่อนถ่ายเหรอ
อ่าถูกต้อง
ตาย
กุญแจได้แล้วค่ะ
ลูกศรเป็นเหยื่อแล้วจ้า
ค่ะ
ใช่
สบายนะ
และที่สำคัญคือซื้อรถใหม่อ่ะน่าจะเป็นเงินมูนินหรือเปล่าเพราะว่าเธอขนาดนั้นยังขับพอชได้เลยนะ
อืม เออนางรวยนะ
คือบางทีก็ยังนึกอยู่เลยว่า ต่อให้จบด้านนี้มาเหมือนแบบทำงานในตำแหน่งมุนิน แต่ว่ารถที่ขับเนี่ย
ชอบไหมคะ
อืม
เทียบเท่ากับผู้บริหารหรือแบบเจ้าของ
ชอบสิ
สูงกว่าด้วย
บริษัทนะ
เออ
คือเรายังคิดอยู่เลยว่าเอ้าเราเจ้าของบริษัทจะขับอะไรอะ
ตาอย่ามาหลอกผมเลยดีกว่า
ขับซุปเปอร์คาร์ทั้งนั้นเออขับจรวด
จรวดหรือเปล่า ขับจรวดมาทำงานหรือเปล่า
อย่าดูถูกนะคะ
ใครมีสามีแต่ไม่รู้
ว่าฉัน
ขอโทษ
ว่าสามีเป็นเกย์ขอให้ยกมือขึ้นเถอะ
ใครมี แล้วอันนี้แล้วอันนี้ใครทวิต
คุณคมนพรัตน์ของเรานะฮะเออแล้วใครจะมายกกับคุณเนี่ย
ไอเสียนั่นคือใคร
ใครมีสามีแต่ไม่รู้ว่าสามีเป็นเกย์เออน่าคิด
ตาบอกผมได้ไหม
ว้าวมุนินเธอเลิศไปป้าจะซื้อรถใหม่ให้โอ้อันนี้เรื่องจริง
บอกไม่ได้หรอก
คือจะรวยไปไหมอะ
หลอกให้ผ่อนหรือเปล่า
แต่ตาเขารักผมคนเดียวใช่ไหมตา
ผ่านอะไรอะ
อีออน
<laughs> พอจะใช้เหรออีออนเนี่ยไม่ใช่มั้ง
ใช่ค่ะ
อีออน
ตารักคุณคนเดียว
อืมของงอโง่
อืม
รักจนทุ่มเทให้หมด
อีกแล้ว
ถูก
อืม
ทั้งตัว
ต้อง แต่เรื่องนี้ถ้าใครแบบถ้าเอาจริงๆนะถ้าเป็นชีวิตจริงอะแล้วผอดูพูดอย่างเงี้ยเป็นเราเราก็งงนะ
ถ้าอย่างนั้นเราไปจากที่นี่กันดีกว่านะตา
พูดอะไรวะ <laughs> ไม่เข้าใจคือแบบจะพูดอะไรจะสื่ออะไร
จะกลับกอกไปไหนใช่ไหมหรือว่าไง
คือ คือพูดตรงๆเลยก็ได้ไหมว่าแบบอะไรอย่างนี้
เออ
แต่ทุกอย่างมีนัยยะหมดนะเพราะว่าทุกครั้งที่การพูดก็จะพูดถึงว่าแบบคนนี้ตายไปแล้วคนนู้นนู่นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็จริงๆตัวจริงเขาตายไปแล้วเพราะว่าหลังจากนี้เดี๋ยวยาวๆคือพระเอกก็จะเริ่มสืบเหมือนกัน
อืม
ค่ะบอส
แล้วพระเอกก็จะรู้เรื่อง
เราอยากรู้ว่าเขาจะได้กันเมื่อไหร่พระเอกกับ
ฉันอยู่แถวนี้แหละค่ะ
นางเอก
เดี๋ยวมันจะมีน่าจะหลังจากนี้อีก
ได้ค่ะเดี๋ยวเจอกันนะคะ
สักประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์โดยคร่าวๆก็คือเดี๋ยวเขาจะได้เพราะว่าพระเอกอะ
อืม อืม
ใครเหรอตา
ไปตามสืบจนรู้ทุกอย่างหมดแล้วแล้วคือเพื่อนพระเอกอะก็จะเห็น
บอสนะคะ ตามตัวฉันมาถึงที่นี่เลย
ว่าจริงๆแล้วเขาเข้าใจว่าสองคนนี้เป็นแฝดกันแต่ไม่รู้จริงๆแล้ว
ขอตัวก่อนนะคะ
อืม
เป็นพี่น้องกันแล้วก็คือจะเข้าใจแล้วว่าจริงๆแล้วมุตากับมุนินเนี่ยมีสองคนจริงๆ
อืม อืม
อ่า
แล้วก็อาจจะไม่คิดว่ามุมุตาตายไปแล้วด้วยก็ได้ยังไม่อาจจะยังไม่รู้
ถูกต้องแล้วหลังจากนั้นก็ เขาก็จะแบบเหมือนแบบ มีปัญหากับตัวมุนินเองแล้วก็คือแล้วจะมีปัญหาปุ๊บทุกอย่างก็จะคลี่คลายได้ด้วยการ
อืม อืม featuring อย่างงี้เหรอ
<laughs> ถูกต้องใช่แล้วหลังจากนั้นคือทุกอย่างก็จะเข้าใจแล้วก็มุนินก็ยังแบบทำเย็นชาแรงเหมือนเดิม
ทำไมอะทุกอย่างปัญปัญหาทุกอย่างจบลงที่เตียงเหรอหรือไง
ไม่ก็คือ
ปัญญาปัญหาทุกอย่างเรื่องนี้ปัญหาทุกอย่างเกิดขึ้นที่เตียงและจบลงที่เตียงจ้า
อืม ไม่ที่เขาจะพูดให้ฟังเหมือนประมาณว่าคือ ตัวมุนินเองเนี่ยไม่รู้ว่าตัววีกิจไปสืบจนรู้หมดแล้วไงเออก็จะแบบเหมือนพยายามทำให้รู้ว่าจริงๆแล้วเขาจะบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยไม่ได้อ่อนต่อโลกเหมือนที่ทุกคนเห็นและทุกคนเข้าใจอย่างงี้ก็คือเขาก็แบบ
อื ม อ๋อ เพราะฉะนั้นมุนินเลยจัดให้
ไม่ใช่มุนินจัดให้วีกิจเขาใช่เขา
<laughs> อ๋อหมายถึงว่าวีกิจเลยจัดให้วีกิจเลยว่า
เขาก็เลยเหมือนแบบน่ะจบลงที่อย่างนั้นแล้วสุดท้ายคือพอหลังจากที่ตื่นขึ้นมา
อืม
ประโยคเด็ดที่วีกิจจะพูดในวันนั้นคืออะไรรู้ปะ
ว่า
คือมุนินเนี่ยไปเหมือนแบบทำเย็นชาแล้วก็โมโหใส่ก่อนบอกว่าเนี่ยคือเหมือนกับว่าไอ้ที่คุณมีอะไรกับฉันคือผ่านไปแล้วก็ผ่านไปคือบอกว่าฉันก็ลืมนับไปเหมือนกันว่าคุณเป็นคนที่เท่าไหร่ของฉัน
วิแรงอ่ะ
ก่อนที่วีกิจจะเปิดประตูห้องไปแล้วก็หันมาแล้วก็สวนบอกว่า แต่คุณเป็นคนแรกของผมนะครับ
โอ้ย
แล้วก็เดินออกจากห้องไป <laughs> แรงตรงที่ผู้ชายบอกว่าเป็นคนแรกนะครับ <laughs> นั่นแหละเดี๋ยวเดี๋ยวหลังจากนี้มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยแล้วคือแบบมันก็จะมีเรื่องราวแบบไปเรื่อยๆอืมเดี๋ยวก็จะมีการผูกเรื่องคราวนี้ก็จะย้อนกลับเข้าไปถึงเรื่องครอบครัวว่าตัวต้องเองที่แบบต้อง
เออ
ไปดูแลผัก แล้วก็เดี๋ยวก็จะโดนโกงจากเพื่อนของคุณแม่
อืม อ๋อเออใช่เป็นแผนใช่ไหม
ใช่ไหมแล้วก็จะโดนโกงพอโดนโกงเสร็จ
แล้วไหนจะลูกชายที่เป็นเกย์อีก
ใช่โดนโกงเสร็จปุ๊บก็ท้องแล้วคือถูกจับได้อย่างนี้เพราะว่าแล้วจริงๆก็คือตัวต้องเองก็สารภาพมาว่าคือชอบชอบเขามาตั้งแต่ต้นแล้วคือยอมให้เขาส่วนตัวต่อเองเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะโดนจับได้จากเนตรพิษก็คือน้องสาวของแม่ใช่ถูกต้องก็คือมาจับได้เห็นปุ๊บแล้วก็ไปบอกให้เจนพบพูดเป็นพ่อเนี่ยมาดูเองที่ห้อง
อืม นะ อืม โอ้โห
แล้วพ่อก็จะจับได้
เข้าใจคนเอาไปฟ้องเนาะไปฟ้องพ่อเพราะว่าพ่อกับลูกไม่ถูกกันอยู่แล้ว
ใช่ ถูกต้องพอจับได้ก็จะเห็นเลยว่าแบบพ่อก็ยืนฟังอยู่เหมือนแม่แต่ว่าพ่อเนี่ยเข้าใจว่าการส่งสายตาแล้วก็ดูจากท่าทางลักษณะคือไม่ใช่แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นการด่าทอว่าครอบครัวฉันไม่เคยมีคนที่วิปริตผิดเพศแบบนี้
อืม โอ้แรงอ่ะ
แรงมากคือจะบอกว่าหลังจากนี้เราก็จะได้เห็นแบบว่าการแตกร้าวความสัมพันธ์อะไรเงี้ยไปเรื่อยถูกต้องอืม
อืมเริ่ม นะฮะแล้วก็จะมาดูกันว่าบทสรุปของตัวแต่ละตัวละครในแรงเงาจะเป็นอย่างไรนะครับผมก็ถ้าเกิดอยากจะรอดูก็รอดูพร้อมพวกเราก็ได้นะครับกับช่วงตอกไข่ใส่ละครนะครับก็
ใช่ อืม ถูกต้องครับ อืม
จะมีทุกวันนะฮะจันทร์ถึงศุกร์เลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็จะสลับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปนะครับไม่ว่าจะเป็นแรงเงากี่เพ้านะครับหรือว่าละครจากช่องอื่นๆด้วยนะครับผม
ใช่ครับ อืม ถูกต้องอ่ะเรียกมาขนมาให้แบบดูละครกันทุกเรื่องพร้อมกับวิจารณ์กันสดๆตรงนี้นั่นเองครับอืม
ใช่ครับวันนี้ขอบคุณก๊อฟมากนะครับขอบคุณครับนะฮะช่วงนี้พักกันสักครู่ครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาอัปเดตกันต่อนะครับกับ
ขอบคุณครับอ่า
KOM CHAD LUEK เม้นเมาส์ครับ
เม้นเมาครับ